แต่ว่าไม่คืบหน้าผู้เสียหายเขาเลยร้องสื่อขอความเป็นธรรมไปด้วยเลยค่ะคุณผู้ชม จริงๆผู้เสียหายเองไม่ใช่เป็นคนที่มีเรื่องกับคนก่อเหตุนะคะแต่ว่าที่คนก่อเหตุมาถามหาคือรุ่นน้องของผู้เสียหายที่โดนยิงแต่ไม่อยู่เลยยิงฝากไปหน่อยนึง ตัวคนบาดเจ็บเนี่ยอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์นะคะแล้วเห็นว่าคู่กรณีขับขี่รถอ้อมไป หลังจากนั้นมีปัญหาเถียงกันแป๊บนึงค่ะ พอเถียง แต่หนีไม่ทันค่ะกระสุนโดนขาของนิติพงศ์แล้วก็โดนในเบียร์แก๊งเดียวกันกับตัวผู้ก่อเหตุได้รับบาดเจ็บไปด้วยแล้วนิติพงศ์ถูกทำร้ายร่างกายซ้ำอีกต่างหากนิติพงศ์เองเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น 24 มีนาคมที่หน้าบ้านย่านจรัญสนิทวงศ์ 72 ตัวเองโดนยิงที่ขาทั้งหมด 2 นัดคือตอนนั้นเนี่ยตัวคนก่อเหตุเขามาถามหารุ่นน้องของผมแต่รุ่นน้องของผมเนี่ยมันทำงานอยู่ที่นครสวรรค์มันไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุทีนี้ในปอนผู้ก่อเหตุก็เลยบอกว่าไอ้รุ่นน้องเองน่ะมันมาจีบภรรยาของเขา
ครับ
เขาเลยไม่พอใจพอตามหาตัวคนที่ต้องการเจอไม่ได้เลยเหมือนยิงฝากผ่านใส่ในนัดนิติพงศ์ไปอะค่ะ
อ๋อ
แล้วจังหวะยิงกระสุนนอกจากโดนในนัดนิติพงศ์แล้วไปโดนในเบียร์แก๊งเดียวกันด้วยแล้วหลังจากเกิดเรื่องไปแจ้งความแล้วนะคะแต่ปรากฏว่ามือยิงน่ะที่ชื่อว่าในปอนหลบหนีส่วนอีกคนนึงไปมอบตัวแต่ก็ได้ประกันตัวไปตอนนี้คดีไม่คืบเลย
จับได้คนเดียวคือคนพาหนี
แต่จริงๆ เขามากันสี่คนแต่เขาลงในไอ้นี่
และ
แค่สองคนที่เหลือเขาบอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คือหมายความว่าเราเข้าใจว่าทั้งหมดผู้ก่อเหตุมีทั้งหมด4 คน
ใช่ครับพี่เพราะว่า อีกสองคนที่เขาบอกไม่เกี่ยวเนี่ยคือ มันคนพูดว่า พี่ตรงนี้มีกล้องมันเลยดันผมออกไป มันเลยดันผมกับไอ้คน ที่ชื่อปอนเนี่ยออกไปจากมุมกล้อง แล้วมันก็ยิงเลยตอน พ้นจากมุมกล้อง
คือเรามั่นใจเขาวางแผนร่วมกันมาหมด
น่าจะใช่
ใช่พี่
และตอนนี้คือทางเราอะกลัวทางเราอะกลัว
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาได้มาวนเวียน
เขายังวนอยู่อะพี่
ที่ได้ประกันตัวไปมาวนเวียนอยู่หน้าบ้านผู้เสียหายอะค่ะผู้เสียหายเขาก็เกิดความหวาดกลัวเรื่องความปลอดภัยนะคะอยากให้คดีมีความคืบหน้าหน่อยอยากจะให้ออกหมายจับแล้วตามตัวคนยิงมาดำเนินคดีให้ได้
อืม
ผ่านไป2 เดือนแล้วยังไม่คืบเลยนะครับ
โอ้โหแล้วแม่มันยิงฝากกันได้ด้วยเหรอของแบบนี้ฝากเงินนี่จะไม่ว่าเลยฝากกระสุนนี่ไม่ไหวนะ
นั่นสิ เจ็บอ่ะ
เออ
ไม่ได้เกี่ยวกันเลยแต่ถูกยิงเหตุการณ์ที่มา
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ